สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แฟนผีนับวันรอได้เลย หลังจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่ออังกฤษ เปิดเผยถึงเกมที่ราฟาเอล วาราน จะมีชื่อพร้อมลงช่วยทัพปีศาจแดงเป็นเกมแรก หลังจากเปิดตัวกับทีมอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ราฟาเอล วารานปากหลังทีมชาติฝรั่งเศสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีชื่อติดทีมลุ้นลงสนามเป็นนัดแรก ในเกมที่ปีศาจแดงจะพบกับเซาท์แฮมป์ตันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ตามการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นของอังกฤษ วารานวัย ยี่สิบแปด เพิ่งจะย้ายจากเรอัลมาดริดมาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้วยค่าตัว สี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท และเดินทางมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ในเกมที่ต้นสังกัดเอาชนะลีดยูไนเต็ด ห้าหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกของฤดูกาลทำให้ยังไม่มีชื่ออยู่ในทีม กระทั่งล่าสุดมีรายงานว่าวารานจะพร้อมลงสนามมีชื่อติดทีมเป็นครั้งแรกในเกมสุดสัปดาห์นี้ที่มีคิวออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันโดยมีลุ้นจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยคลิปและภาพเปิดตัวอย่างเป็นทางการของราฟาเอล วาราน มาให้แฟนบอลได้ชมกันเรียบร้อย หลังจากเพิ่งเปิดตัวนักเตะในโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยคลิปและภาพเปิดตัวอย่างเป็นทางการของราฟาเอล วารานปะกหลังทีมชาติฝรั่งเศส ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์เป็นที่เรียบร้อย เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ปีศาจแดงได้สร้างเซอร์ไพรส์กับแฟนบอลโดยการเปิดตัวนักเตะอย่างเป็นทางการต่อหน้าแฟนๆในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในแมตช์ที่เอาชนะลีดยูไนเต็ด ห้าหนึ่ง ในเกมเปิดฤดูกาล กระทั่งล่าสุดแมนยูไนเต็ดได้เผยคลิปและภาพนักเตะที่สวมเสื้อแมนยูอย่างเป็นทางการออกมาให้แฟนบอลได้ชมกันอย่างเป็นที่เรียบร้อย สำหรับค่าตัวของวารานวัย ยี่สิบแปด ปีอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท โดยตกลงเซ็นสัญญากับปีศาจแดงเป็นเวลานาน สี่ ปี หรือสิ้นสุดเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า โจนาธาน ชราเกอร์ ผู้สื่อข่าวชาวอังกฤษเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ล้มแผนที่จะดึงเคเลียนทิปเปียแบ็คขวาของแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทัพ แข่งวัย สามสิบ ตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่อง ว่าต้องการย้ายกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง โดยมีปีศาจแดงที่มีข่าวพัวพันกันมาตลอดช่วงซัมเมอร์ ซึ่งนักเตะเองก็อยากกลับมาบ้านเกิดอีกครั้ง แต่ช่วงหลังข่าวเงียบไปหลังฤดูกาลใหม่เปิดขึ้นเรียบร้อย อย่างไรก็ตามชราเกอร์ นักข่าวแดนผู้ดีเปิดเผยว่าปีศาจแดงยังให้ความสนใจทิปเปียโดยอ้างว่าการซื้อตัวไปร่วมทีมยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีความคืบหน้ามากนักก็ตาม ขณะเดียวกันนอกจากแมนยูไนเต็ดแล้ว อาร์เซนอลก็มีข่าวว่าให้ความสนใจทิปเปียเช่นกัน โดยหวังจะปล่อยเอ็กเตอร์เบยรินออกจากทีมให้ได้ซะก่อน ทิปเปียลงเล่นเป็นตัวสำรองในครึ่งหลัง ในเกมเปิดสนามลาลิก้าสเปนที่ทีมบุกไปเอาชนะเซลตาบิโก้ สองหนึ่ง เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แฮร์รี่แม็กไกวร์ปากหลังทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดใจไม่ไหวบอกเรดเดวิลยังมีอะไรอีกเยอะที่จะตามมาอีกหากพวกเขาได้ขุมกำลังกลับมาแบบ full team หลังล่าสุดโชว์ฟอร์มดุไล่ตบลีดพังยับเยิน แฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งสัญญาณเตือนคู่แข่งว่า ปีศาจแดงยังมีทีเด็ดอีกเพียบที่จะแสดงให้เห็นยิ่งกว่าแมตช์ที่ไล่ต้อนลีดยูไนเต็ด ห้าหนึ่ง ทัพเรดเดวิลโชว์ฟอร์มได้เด็ดสระตีเหลือเกินในศึกสงครามดอกกุหลาบโดยเฉพาะป็อกบาที่ทำสี่แอสซิสต์และบรูโน่ แฟร์นันด์ที่กดแฮตทริกได้ตั้งแต่แมตช์แรกของฤดูกาล ด้วยผลงานที่สุดยอดแบบนี้ทำให้แม็กไกวร์อดใจไม่ไหวต้องออกมาเปิดฉากข่มขวัญบรรดาทีมที่กำลังลุ้นแชมป์ลีกว่าพวกเขายังมีทีเด็ดที่จะตามออกมาอีกเมื่อได้ขุมกำลังกลับมา full team ยังมีอะไรอีกเยอะที่จะตามมาเราขาดนักเตะไปหลายคน เรามีโอกาสได้ลงซ้อม pre-season มาบ้างเนื่องจากเกมยูโร และมีหลายคนที่กลับมาร่วมซ้อมในเวลาที่แตกต่างกัน นอกจากนี้ยังมีอีกหลายคนที่ต้องทำการกักตัวและเรื่องอื่นๆอีกเรารู้ว่ามันสำคัญมากแค่ไหนที่จะไม่ใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างเพราะลีดซึ่งขุมกำลังส่วนใหญ่ของพวกเขาได้ลงฝึกซ้อม pre-season อย่างเต็มที่เรารู้ว่าพวกเขาฟิตกันมาแค่ไหน แกรมซูเนสอดีตแข้งคนดังของลิเวอร์พูลยังไม่รู้สึกประทับใจในฟอร์มของปอล ป็อกบาโดยบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนค่าตัวระดับนี้จะทำได้สี่แอสซิสต์ในเกมเดียว แกรมซูเนสตำนานดาวเตะของหงแดงลิเวอร์พูลกล่าวว่าฟอร์มของปอล ป็อกบากองกลางของแมนยูไนเต็ดไม่ใช่เรื่องที่น่าประทับใจอะไรใหญ่โตเลยแม้ป็อกบาจะทำไปสี่แอสซิสต์จนช่วยปีศาจแดงเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะลีด ห้าหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ซูเนสขึ้นชื่อลือชากับการที่มักจะตำหนิป็อกบาอยู่บ่อยๆ โดยที่ป็อกบาเองก็เคยตอบโต้อีกฝ่ายกลับไปเหมือนกันโดยการบอกว่าไม่รู้จักว่าซูเนสคือใครขณะที่ตำนานดาวเตะสกอตก็เคยตอบกลับไปว่าให้เอาเหรียญรางวัลที่ได้ตลอดชีพการเล่นมาโชว์กันเลยดีกว่า ทั้งนี้ล่าสุดซูเนสกล่าวระหว่างทำหน้าที่นักวิเคราะห์ของ Sky Sports สื่อกีฬาชั้นนำเมืองผู้ดีว่า สำหรับผมแล้วคนที่เป็นดาวเด่นของเกมเมื่อวานนี้ก็คือเมสันกรีนวูดมากกว่า คนอายุน้อยแบบเขาทำในสิ่งที่เขาทำได้มันถือว่ายอดเยี่ยมมากๆพอได้ยินแบบนั้นไมก้าริชาร์ดอีกหนึ่งนักวิเคราะห์ของ Sky Sports ก็หัวเราะลั่นพร้อมบอกว่าป็อกบาทำได้ตั้งสี่แอสซิสต์แต่ซูเนสกลับตอบไปว่าเราคาดหวังกับผลงานแบบนี้จากคนที่มีค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์อยู่แล้ว ผมกำลังจะเข้าประเด็นเลยพวกเขาจ่ายเงินไปเจ็ดสิบล้านปอนด์เพื่อเอาเจดอนซานโชมาร่วมทัพและพวกเขาอาจย้อนคิดว่านี่เราจำเป็นจะต้องจ่ายเงินมากขนาดนั้นไหมเพราะเขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆเป็นจอมจบสกอร์ที่ดีและผมคิดว่าเขาจะเป็นนักเตะระดับชั้นยอดได้ แข้งแมนยูสุดโหด ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์นัดเปิดสนาม พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เปิดฉากนัดแรกไปเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูกันว่าผู้เล่นคนใดบ้างที่ทำผลงานเข้าตาจนได้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำนัดแรก ผู้รักษาประตู อูโกโยริสจากท็อตแนมฮอสเปอร์ ถึงจะไม่มีการป้องกันระดับซูเปอร์เซฟแต่การยืนตำแหน่งของโยริสทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมที่แชมป์เก่าแมนซิตี้ดาหน้าเดินเกมบุก นับเฉพาะในเกมลีกโยริสไม่เสียประตูให้กับเรือใบสีฟ้าที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมมาแล้วสามนัดติดต่อกันโดยทุกเกมชัยชนะตกเป็นของทางฝั่งไก่ได้ทอง กองหลังริคาโด เปเรราจากเลสเตอร์ซิตี้ หากวิงแบ็กโปรตุเกสรายนี้มีสภาพร่างกายฟิตเต็มร้อยแน่นอนว่าเขาคือตัวเลือกอันดับหนึ่งของเบรนแดน โรเจอร์ ประตูชัยของเลสเตอร์มาจากการเติมเกมบุกทางกลับขวาและตบกลับมาให้กับเจมี่วาร์ดี้ดีดบอลเข้าไปกองในก้นตะข่าย กองหลังจาเฟตชันกันก้าจากสเปอร์ รับบทแบ็คขวาและต้องรับมือกับทั้งแจ็คกิลลิตและราฮิมสเตอร์ลิงซึ่งแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมปิดกั้นเกมรุกของแมนซิตี้ทางฝั่งนี้ได้อย่างอยู่หมัด แทนแกนก้าแย่งบอลกลับมาให้สเปอร์มากกว่าแนวรับคนอื่นของทีม ห้า ครั้งโดยมีถึง สาม ครั้งที่ทำได้ในพื้นที่สุดท้าย กองหลังเทโวโชโลบาจากเชลซี ทำเซอร์ไพรส์ยิงประตูได้อย่างสุดสวยซึ่งในวัย ยี่สิบสอง ปี สี่สิบ วันทำให้ชาโลบากลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดอันดับสองของเชลซีที่ทำประตูแรกในนัดประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกต่อจากพอลฮิลที่ในวัย ยี่สิบ ปี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ วันในเกมเจอกับดาร์บี้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กองหลังมาคอส อรองโซจากเชลซี ซัดฟรีคิกเบิกสกอร์แรกให้กับเชลซีออกนำคริสตัลพาเลซก่อนจบลงด้วยชัยชนะ สามศูนย์ ประตูนี้ของอลองโซนับเป็นการทำประตูจากลูกฟรีคิกโดยตรงของเชลซีลูกที่ ห้าสิบ ในศึกพรีเมียร์ลีกน้อยกว่าแมนยูไนเต็ดแค่ทีมเดียว กองกลางบรูโน่ เฟอร์นันด์จากแมนยูไนเต็ด ทำแฮตทริกแรกได้ตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลโดยนับเป็นแฮตทริกครั้งที่ สิบ ของศึกพรีเมียร์ลีกในเกมเปิดซีซั่นซึ่งลีดกลายเป็นทีมแรกที่โดนถึงสองครั้งหลังจากปีก่อนโดนโมซาลาห์ทำแฮตทริกใส่ กองกลางพอล ป็อกบาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข้งทีมชาติฝรั่งเศสเล่นได้อย่างท็อปฟอร์ม จัดสี่แอสซิสต์ให้กับบรูโน่ยิงสอง กรีนวูดยิงหนึ่งและเฟร็ดอีกหนึ่ง ป็อกบากลายเป็นผู้เล่นคนที่เจ็ดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ทำได้สี่แอสซิสต์ในเกมเดียวต่อจากเดนิสเบอร์แคมป์ โคเซ่เรเยส เชสฟาบิกาส เอมมานูเอล อเดบายอร์ ซานติกาโซล่าและแฮร์รี่เคน กองกลาง ซาอิดเบนรามาจากเวสต์แฮม ขับเคลื่อนเกมรุกให้กับเวสต์แฮมได้อย่างไหลลื่น และทำได้หนึ่งประตูจากลูกโขก กับถวายผ่านให้กับมิเคเอล อันโตนิโอซัดเต็มข้อ กองหน้า โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล เปิดฤดูกาลใหม่ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมและมีส่วนร่วมกับเกมสูงมาก มีส่วนร่วมกับทั้งสามลูกที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ซาลาห์ยังสร้างประวัติศาสตร์ เป็นนักเตะคนแรกที่ทำประตูนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกได้ถึง ห้า ครั้งติดต่อกัน กองหน้า ซงเฮมินจากท็อตแนมฮอสเปอร์ ในวันที่ไม่มีแฮร์รี่เคนกลายเป็นซงเฮมินที่แบกภาระเกมรุกของสเปอร์ไว้บนบ่าทั้งสองข้าง ซึ่งประตูที่เกิดขึ้นมาจากความยอดเยี่ยมในเชิงลูกหนัง ซัดประตูได้อย่างคมกริบด้วยเท้าซ้าย นับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลก่อน